สวัสดีครับพบกับพี่หมีพูดได้กับผมTOPTATOOนะครับ วันนี้ สดๆร้อนๆเลย เพลง Blackpink มานะฮะ ก็ต้องทำ reaction กันหน่อย กับเพลง Love Sick Girls นะครับผม เป็นซิงเกิลใหม่ที่มันจะออกมาในช่วงระยะเวลา 3-4 เดือนเนี่ย ออกมาถี่มากตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เป็น How You Like That Ice Cream จนมาถึง Love Sick Girls นะครับผม ก็ผมก็เป็น FC ของวงนี้นะ เพลงนี้จะเป็นยังไง แนวเพลงจะเป็นยังไง จะโจ๊ะจะสนุกสนาน จะมีเบรกแดนซ์หรือเปล่า แต่เรามาลอง ดูกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง เปิดมาแบบอยู่ในกลางทุ่งหญ้านะ มีความเจ็บปวดนะครับสำหรับเจนนี่นะ ดูเป็นลุคแบบห้าวๆเท่ๆนะ โดนแฟนทิ้งหรือเปล่า ลิซ่า อุ้ยสวยมาก โอ้ชุดนี่แบบวิบวับวิบวับเลยนะ โอ้โห ชุดไอ้ตรงเนี้ยขายดีแน่นอน สวยมากอ่ะ มาถึงในส่วนของพี่จีซูของเราสวยอ่ะ ภาพสวยมากเลยอ่ะ มาหนุ่มกีตาร์นะ ไอโรเซ่เหรอเพิ่งเห็น โอ้โหผมชมพู อ้าวทุบ เฮ้ย เฮ้ย เพลงดีมากอ่ะ เฮ้ย เพลงแบบ เพลงกด เพลงโคตรสากลเลยอ่ะ นี่ถ่ายที่ไหนเนี่ย ถ่ายต่างประเทศหรือเปล่า มาถึงต่างประเทศเกาหลีนะ ลุคมันได้มากเลย สีก็จะคุมโทนเป็นสีแบบชมพูชมพูนะ ลิซ่า ได้มันอู้ แหวนนี่น่าจกมาก เซ็กซี่มากครับสำหรับเจนนี่นะ เป็นแม่สาวพยาบาลนะจิตเวชจิตแพทย์ โรเซ่เหรอก็ยังคงเป็นผมชมพูเช่นเคยนะ ว้าวจีซูนี่แบบ ลุคแบบเวียดมากอ่ะแบบ fierce อ่ะ ตีหัวตีหัว เพลงดีว่ะ เพลงมันเหมือนเจ็บปวดนะ Love Sick Girl นะ แต่ว่าเพลงแบบเต้นแบบ สนุกสนานได้นะ เป็นเพลงภาษาอังกฤษทั้งเพลงเลยนะ เจ็บปวดทุกคนเลยนะรู้สึกที่เห็นเนี่ยโอ้มีน้ำตา โรเซ่มีน้ำตา อุ้ย โอ้ยลุคนี้ พี่จีซูนี่แบบโอ้มีน้ำตาไหลอยู่ในน้ำอีกทีนะสวยมาก เออเพลงติดหู เพลงติดหูเลยอ่ะฟังรอบเดียวอ่ะ โอ้มีท่อนนี้ด้วยนะ Love Sick Girl
내 눈물이 무뎌져도
ถ่ายที่ไหนอ่ะอยากรู้
Looking for love.
Love Sick Girl เพลงดีมากนะ เออเพลงดีมากอะแบบมีแบบจังหวะแบบ ไอ้ตรงช่องท่อนฮุกเนี่ยแบบติดหูมากอะ เออฟังดูดีมากแล้วแบบเต้นตามได้แบบโยกๆเปิดในผับนี่แบบออกสเต็ปกันแบบเรียงตัวเลยนะ เออดีดีดีแล้ว MV ก็โอเค สีสวยแล้วก็ mood ได้ก็คือไอ้ตอนที่แบบ จีซูโรเซ่น้ำตาไหลนี่แบบ จริงๆสวยงามสวยงามเลยแล้วก็ชุดของลิซ่านะไอ้ชุดที่มันเป็นแบบเป็นเพชรๆอย่างเงี้ย ดี ขายดีแน่นอนแล้วก็ ของเจนนี่นะไอชุดที่แบบสาวพยาบาลเป็นจิตแพทย์อะไรเงี้ย น่ารักมากเออเพลงนี้ ไม่ผิดหวังนะครับผมสำหรับ Blackpink กับ เพลงที่3แล้วของปีนี้ใช่ไหม อยากฟังเพลงต่อๆไปเรื่อยๆจริงๆปีนี้ขอสัก5เพลงก็ยังดีนะครับสำหรับ Blackpink นะออกทีเลยช่วงนี้ แล้วก็ยอดวิวนี่ก็พุ่ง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 แทบทุกเพลงเลยนะ โอเคยังไงก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นอะไรนะครับสำหรับวันนี้ผม TOPTATOOกับพี่หมีพูดได้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับแย่